สรุปความสำเร็จและการแข่งขัน ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด การแข่งขันมวยไทยที่น่าติดตามและไม่ควรพลาด เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช วี สแลช วัน ขีด Friday ขีด Fights ขีด หนึ่งสามหนึ่ง สแลช มอบความสนุกสนานและความเร้าใจให้กับแฟนๆมวยไทยทั่วไปที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ซึ่งเป็นศึกที่นำนักกีฬาฝีมือแกร่งมาปะทะเดือดกันในรอบทั้งหมด สิบสอง คู่ทำให้เป็นการแข่งขัน ที่น่าติดตามและไม่ควรพลาด คู่เอก สุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่ง versus เดโช ป.บริรักษ์ คู่เอกของรายการ สุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่ง กำปั้นหมัดดุดันวัย ยี่สิบเก้า ปีจากมหาสารคามมีการต่อสู้กับเดโช ป.บริรักษ์ คู่ปรับเก่าวัย ยี่สิบสอง ปีจากสงขลาในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ทั้งสองฝ่ายต่างมีความพร้อมและตั้งใจเต็มที่ในการต่อสู้ก่อนที่เดโช จะเริ่มเดินเครื่องและออกอาวุธหลากหลาย ซึ่งทำให้สุริยันเล็กต้องเดินบทถึงวงในหวังปล่อยหมัดเด็ด ให้เข้าเป้าการซดกันอย่างมันครบสามยกทำให้กรรมการชูมือให้เดโช เป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์ทำให้เขาล้างตาเอาคืนรุ่นพี่ได้สำเร็จ คู่เอกภาคอินเตอร์ รุสซัม ยูนูซอฟ versus เพชรสุวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่ ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์มีการต่อสู้ระหว่าง รุสซัม ยูนูซอฟ นักสู้ไฟแรงวัย สิบแปด ปีจากรัสเซียที่มีผลงานไร้พ่าย สิบห้า ไฟต์ตลอดอาชีพ และเพชรสุวิทย์ต้อมทุ่งใหญ่ มวยขาลุยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากนครศรีธรรมราช ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท เปิดฉากยกแรก เพชรสุวิทย์ออกมาสู้ด้วยความรัดกุม แต่ไม่คาดว่าจะถูกรุสซัมสาดแข้งซ้ายเข้าใส่ตามด้วยหมัดเข้าเต็มหน้าทำให้นักสู้เจ้าถิ่นร่วงนอนคาเวทีพร้อมกับพยายามฝืนลุกขึ้นสู้เต็มที่แต่ไม่สำเร็จทำให้รุสซัมชนะไปด้วยการน็อกเอาท์ในเวลา หนึ่งจุดสี่สี่ นาทีของยกแรก ซึ่งยืดสถิติไร้พ่ายของเขาเป็น สิบหก ไฟต์ตลอดอาชีพ และเป็นการชนะรวด หก ไฟต์บนเวทีนี้พร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านเป็นครั้งที่สาม โชว์ลูกปิดเกมโดนใจ รุสซัม ยูนูซอฟ และโมฮัมเหม็ดตาฟิก ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมามีการแสดงความสุขให้กับแฟนๆมวยไทยทั้งหมด โดยมีนักสู้สองรายที่โชว์ลูกปิดเกมโดนใจคือ รุสซัม ยูนูซอฟ และโมฮัมเหม็ดตาฟิก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธง ที่สั่งมอบเงินรางวัลโบนัสพิเศษ ทันทีคนละ สามแสนห้าหมื่น บาท ไม่รวมค่าตัวรวมยอดเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาท เจ็ดแสน บาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คู่เอก เดโช ป.บริรักษ์ชนะคะแนนเอกฉันท์สุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่ง มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ คู่รอง กฤษณะดาวเด่นมวยไทย ชนะคะแนนเอกฉันท์พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ บัวเขียวปอเปาอินชนะคะแนนไม่เอกฉันท์แมมมอสสอสลัดชีพ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ โมฮัมเหม็ดตาฟิก โมร็อกโก ชนะ ทีเคโอ เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ นาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของยกสอง มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ กาเบรียลเลโมราม บราซิล ชนะคะแนนเอกฉันท์น้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัย มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ ดาวแดงเอนนี่มวยไทย ชนะคะแนนเอกฉันท์อิคิวซังสอสละชีพ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ รุสซัมยูนูซอฟ รัสเซีย ชนะน็อกเพชรสุมวิทต้อมทุ่งใหญ่นาทีที่หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ อาเธอร์คลอปฝรั่งเศส ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์จูช่วย จีน คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ กาเบรียล เปเรรา เวเนซุเอลา ชนะคะแนนเอกฉันท์ทากุ ญี่ปุ่น คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ อเล็กซานเดอร์ คาน ไทย ฝรั่งเศส และเซอิยามัสดะ ญี่ปุ่น ไม่มีผลการแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ จีเชงฟิบิโล ฮ่องกง ชนะคะแนนเอกฉันท์เมดิสันคลัตฝรั่งเศส มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ เมราบแมมแม่ซาดา อาเซอร์ไบจาน ชนะซับมิชชั่น ชาซาดาอาตาเอฟ เติร์กเมนิสถาน นาทีที่สามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีของยกสาม การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ความหมายของผลการตัดสินแบบต่างๆ ชนะเอกฉันท์ Unanimous Decision เศร้าหมายถึงกรรมการสามคนเห็นตรงกันให้ฝ่ายหนึ่งชนะและอีกฝ่ายหนึ่งแพ้ ชนะไม่เอกฉันท์ Split Decision เศร้าหมายถึงกรรมการสองคนให้ฝ่ายหนึ่งชนะและหนึ่งคนให้อีกฝ่ายชนะ ชนะเสียงข้างมาก Majority Decision เศร้าหมายถึงกรรมการสองคนให้ฝ่ายหนึ่งชนะและหนึ่งคนให้เสมอ ในกรณีที่กรรมการสามคนให้คะแนนเสมอกันหรือหนึ่งคนให้ชนะและอีกสองคนให้เสมอ กรรมการที่ให้ผลเสมอจะต้องพิจารณาเลือกผู้ชนะ และนำไปสู่การตัดสินแบบชนะเอกฉันท์หรือชนะไม่เอกฉันท์ ประมวลภาพการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สัปดาห์ต่อไปจะมีการต่อสู้ต่อในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสอง วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งคู่เอก คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ จะเจองานท้าทายชน อับดาลาออนดา จากเลบานอนในกติกามวยไทย รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ และคู่เอกภาคอีก